สวัสดีค่ะทุกคน เดือนมิถุนายนที่ผ่านมา ชีวิตเป็นยังไงกันบ้างคะ หวังว่าทุกคนคงจะผ่านทุกอย่างกันมาอย่างราบรื่นนะคะ และในเดือนกรกฎาคมนี้ ก็มีการย้ายโคจรของดวงดาว 5 ดวงด้วยกันค่ะ วันที่ 2 ที่ผ่านมา ดาวศุกร์ย้ายเข้าราศีพฤษภ และในวันที่ 17 ดาวอาทิตย์ก็จะย้ายเข้าราศีกรกฎ ดวงชะตาตามหลักโหราศาสตร์ไทย ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงมากมายค่ะ เราก็ไม่พลาดที่จะหาข้อมูลมาให้ทุกท่าน ได้ตรวจเช็คดวงชะตากันนะคะ วันนี้เรานำคำทำนายดวงด้านการเงิน พร้อมทั้งเคล็ดลับเสริมดวงของทั้ง 12 ราศีมาฝากทุกคนกันค่ะ เช็คดูพร้อมๆกันนะคะ ว่าเดือนกรกฎาคมนี้ การเงินของคุณจะเป็นเช่นไร จะได้นำไปปรับวางแผนการใช้จ่ายในเดือนนี้กันค่ะ ข้อมูลจากเว็บไซต์วงใน เขาได้ทำนายไว้ดังนี้ค่ะ ราศีเมษหรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 13 เมษายน ถึงวันที่ 13 พฤษภาคม ดวงด้านการเงินของชาวราศีเมษในเดือนกรกฎาคมนี้ ในบางคนอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการเงินนะคะ ในช่วงนี้บางคนอาจจะต้องรับมือกับความไม่แน่นอนในเรื่องเงินเงินทองทอง หรือค่าใช้จ่ายอื่นที่มีเข้ามาอย่างกระทันหันทำให้คุณไม่ทันตั้งตัวค่ะ แล้วก็เป็นรายจ่ายที่ไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้ด้วย บางคนอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของรายได้รายรับ หรือมีความจำเป็นที่จะต้องจัดการแผนทางการเงินของตัวเองใหม่ แต่มองว่าไม่น่าเป็นกังวลเท่าไหร่ค่ะ คุณจะสามารถจัดการได้อย่างแน่นอน ส่วนในบางคนอาจจะมีช่องทางการทำเงินใหม่ๆเข้ามาบ้าง อาจจะได้รับความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ที่มีฐานะทางการเงินที่มั่นคง หรืออาจจะมีช่องทางรายได้เพิ่มเติมจากความสามารถพิเศษคุณ หรืออาจจะเป็นการลงทุนบางอย่าง ที่เราได้มีการศึกษาค้นคว้า และทำความเข้าใจมาอย่างดีแล้วค่ะ ในช่วงนี้คุณอาจจะต้องมีสติ และมีความรอบคอบในการใช้จ่ายให้มากๆ ระวังในเรื่องของความใจร้อน หรือการตัดสินใจโดยใช้อารมณ์ ที่อาจจะทำให้เสียเงินโดยใช่เหตุนะคะ เคล็ดลับเสริมดวงของชาวราศีเมษในเดือนนี้ แนะนำให้ใส่เสื้อโทนสีน้ำตาล สีส้มค่ะ จะช่วยเสริมดวงให้ดียิ่งขึ้น เครื่องประดับเน้นสีของโทนธาตุไฟ จะช่วยเสริมดวงเรื่องการงาน หมั่นทำบุญกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวร จะช่วยเสริมดวงเรื่องการเงินให้กับคุณค่ะ ต่อไปกับราศีพฤษภหรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 14 พฤษภาคม ถึงวันที่ 13 มิถุนายน สำหรับดวงการเงินของชาวราศีพฤษภในเดือนนี้ อาจจะต้องมีการบริหารจัดการเงินของตัวเองอย่างรอบคอบ และมีระเบียบวินัยมากขึ้นสักหน่อยนะคะ อาจจะมีความกังวลเกี่ยวกับค่าใช้จ่าย หรือภาระหนี้สินบางอย่าง ถึงแม้ว่าจะมีรายได้เข้ามา แต่คุณอาจจะมีความรู้สึกกดดัน รู้สึกว่าต้องควบคุมการใช้จ่ายของตัวเอง ให้มีความสมดุลระหว่างรายรับและรายจ่าย บางคนอาจจะได้รับการช่วยเหลือในเรื่องของเงินจากคนรอบข้าง แต่อาจจะต้องระวังเรื่องที่จะเสียเงินไป เพราะความใจร้อน หรือการใช้จ่ายที่เกิดจากอารมณ์ชั่ววูบ การใช้จ่ายโดยไม่ยั้งคิด หรือไว้ใจคนผิด ที่อาจจะทำให้คุณเสียทรัพย์อย่างไม่ได้ตั้งใจค่ะ เคล็ดลับเสริมดวงของชาวราศีพฤษภในเดือนนี้ คุณมีโอกาสที่จะได้โชคจากสัตว์เลี้ยงหรือบริวาร ส่วนเครื่องประดับที่สวมใส่ แนะนำสีโทนธาตุไฟค่ะ จะช่วยเสริมดวงในเรื่องงาน หมั่นทำบุญกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรก็ดีค่ะ จะช่วยเสริมดวงเรื่องการเงินให้กับคุณ มาถึงราศีเมถุนกันบ้างนะคะ ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 14 มิถุนายน ถึงวันที่ 14 กรกฎาคม ดวงการเงินในเดือนนี้ ในบางคนอาจจะมีโอกาสได้เริ่มต้นทำอะไรบางอย่าง ที่สามารถต่อยอดเป็นรายได้ในอนาคตได้ อาจจะได้รับข้อเสนอที่น่าสนใจเกี่ยวกับการลงทุน แต่คุณก็ต้องพิจารณาและศึกษาให้รอบคอบก่อนตัดสินใจนะคะ ในบางคนเราอาจจะมีความกังวลเกี่ยวกับรายจ่ายที่เข้ามา ต้องมีการบริหารจัดการทางการเงินให้มีความรัดกุมมากยิ่งขึ้น อาจจะต้องระวังอย่าให้ใครยืมเงินในช่วงนี้ เพราะสิ่งนี้อาจจะสร้างภาระให้กับคุณในภายหลังค่ะ โดยรวมแล้วการเงินของชาวราศีเมถุนในเดือนนี้ อาจจะต้องพึ่งพาตัวเองเป็นส่วนใหญ่ค่ะ เคล็ดลับเสริมดวงสำหรับชาวราศีเมถุน ให้สวมแหวนที่นิ้วนาง แล้วคำอธิษฐานที่ขอพรทุกอย่างจะเป็นจริง แนะนำให้พกหมากรุกตัวม้าสีดำในวันที่ไปพบปะ พูดคุยกับลูกค้า จะทำให้สำเร็จดังที่หวัง หรือพกเหรียญสีทองติดตัว ความปังจะมาแบบคูณ2ค่ะ
ต่อไปกับราศีกรกฎหรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 กรกฎาคม ถึงวันที่ 16 สิงหาคม ดวงเรื่องการเงินของชาวราศีกรกฎในเดือนกรกฎาคมนี้ มีแนวโน้มที่จะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ เราอาจจะได้รับความช่วยเหลือจากคนรอบข้างในเรื่องของเงิน หรือเราอาจจะได้รับความช่วยเหลือจากคนที่เราเคยช่วยเหลือเขามาก่อน ในบางคนอาจจะมีโอกาสได้รับเป็นของขวัญของมีค่าจากผู้ใหญ่ค่ะ แต่สำหรับบางคนอาจจะรู้สึกไม่ค่อยมั่นคงทางการเงินสักเท่าไหร่ หรืออาจจะรู้สึกอ่อนไหวคิดมาก แต่ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงเท่าไหร่ค่ะ เราจะสามารถรับมือกับสถานการณ์ทางการเงินได้ หากเรามีการวางแผนทางการเงินอย่างละเอียดรอบคอบ เคล็ดลับเสริมดวงของชาวราศีกรกฎในเดือนนี้ แนะนำให้พกธนบัตรสีเขียวติดตัวและศัตรูจะแพ้ภัย หากจะไปพบลูกค้าให้สวมรองเท้าสีดำและจะสำเร็จตามหวัง ถ้ามีเรื่องไม่สบายใจให้ปรึกษาคนที่ใส่แว่น แล้วอาจจะได้พบกับคำตอบที่มีทางออกที่ดีค่ะ มาถึงราศีสิงห์หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 17 สิงหาคม ถึงวันที่ 16 กันยายน ในเรื่องการเงินของชาวราศีสิงห์ค่อนข้างที่จะต้องมีความรอบคอบและวางแผนอย่างจริงจังและรัดกุมให้มาก อาจจะมีเรื่องเข้ามาให้เรารู้สึกกังวล หรือรู้สึกไม่มั่นคงในการเงินค่ะ เราอาจจะไม่รู้ว่าจะต้องใช้จ่ายออกไปเมื่อไหร่ รู้สึกว่าไม่สามารถที่จะควบคุมรายจ่ายของตัวเองได้ เราอาจจะรู้สึกถึงความไม่ชัดเจนในเป้าหมายทางการเงินของตัวเอง อาจจะต้องระวังว่าจะมีรายจ่ายที่ไม่คาดคิดเข้ามาในช่วงนี้ทำให้ต้องมีสติมากๆในช่วงนี้ค่ะ อาจจะมีความกดดันจากภาระหนี้สิน หรือเรื่องเก่าๆที่ส่งผลมาถึงเรื่องการเงินในปัจจุบัน อาจจะต้องระวังการตัดสินใจในเรื่องเงินที่เกิดจากความไม่เด็ดขาดหรือรีบร้อนตัดสินใจค่ะ เคล็ดลับเสริมดวงของชาวราศีสิงห์ในเดือนนี้ บ้านหลังใหญ่จะมีโอกาสให้โชคกับคุณ งดใส่สีโทนแดงในช่วงนี้ เพราะสีโทนธาตุไฟจะทำให้คุณใจร้อน แนะนำทำบุญให้พระสงฆ์ที่อาพาธจะช่วยเสริมดวงในช่วงนี้ได้ค่ะ ต่อไปราศีกันหรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 17 กันยายน ถึงวันที่ 16 ตุลาคม การเงินของชาวราศีกันในเดือนกรกฎาคมนี้ คุณอาจจะต้องมีการบริหารจัดการทางการเงินอย่างรอบคอบและระมัดระวังอย่างมาก อาจจะมีรายจ่ายเข้ามาหลายทางทำให้คุณจะต้องจัดลำดับความสำคัญของการใช้จ่ายระหว่างสิ่งที่จำเป็น กับสิ่งที่คุณแค่อยากได้ เราอาจจะมีรายรับเข้ามา แต่ดูเหมือนว่าอาจจะยังไม่สามารถที่จะใช้จ่ายตามใจตัวเองได้ในช่วงนี้ ในบางคนอาจจะมีโอกาสได้รับความช่วยเหลือจากผู้อื่น หรือมีผู้ใหญ่ที่รู้จักหยิบยื่นความช่วยเหลือมาให้คุณอยู่บ้างนะคะ โดยรวมแล้วมองว่าเดือนนี้ไม่ได้มีอะไรน่าเป็นห่วงหากเราบริหารจัดการเงินอย่างดี ก็จะสามารถผ่านสถานการณ์ต่างๆ ไปได้ค่ะ เคล็ดลับเสริมดวงของชาวราศีกันในเดือนนี้ ร่มที่มีสีส้มจะช่วยป้องกันอุปสรรคได้ ช่วงนี้ให้ระวังผู้หญิงผมสีน้ำตาลแดง จะนำพาความเดือดร้อนมาให้คุณได้ค่ะ บางทีการเขียนก็อาจจะสื่อสารได้ดีกว่าการพูดนะคะ
ต่อไปราศีตุลหรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคม ถึงวันที่ 15 พฤศจิกายน เรื่องการเงินของชาวราศีตุลในเดือนกรกฎาคมนี้ อาจจะต้องระวังว่าจะมีเรื่องเข้ามาให้ต้องผิดหวังกับเรื่องการเงิน อาจจะมีรายจ่ายที่ไม่คาดคิดเข้ามาเพิ่มด้วยทำให้เรามีปัญหากับการจัดการค่าใช้จ่าย ส่งผลให้การเงินของเราไม่เป็นไปตามแผนที่วางเอาไว้ ของที่คิดอยากซื้อก็อาจจะยังไม่ได้ซื้อในตอนนี้ เพราะอาจจะทำให้เรารู้สึกไม่มั่นคงในเรื่องการเงินช่วงนี้ได้ค่ะ แต่เดือนนี้ก็ยังมีแนวโน้มที่เราอาจจะมีรายได้จากแหล่งใหม่ ๆ เข้ามา อาจจะเป็นรายได้เสริมให้กับคุณ อาจจะต้องระวังในเรื่องของความลังเล การตัดสินใจไม่เด็ดขาด ที่อาจจะทำให้เราพลาดโอกาสทางการเงินบางอย่างไปได้ ระวังการบริหารการเงินที่ผิดพลาดก็ดีนะคะ ลักษณะที่ว่าเงินเข้ามือซ้ายออกมือขวาค่ะ เคล็ดลับเสริมดวงของชาวราศีตุลในเดือนนี้ แนะนำให้ขอพรเจ้าแม่กวนอิม แล้วดวงจะปังจะเฮงหลายเท่าทำบุญด้วยการให้อภัยทาน ปล่อยนกปล่อยปลาจะช่วยให้การงานคล่องตัวดี หรือสวดมนต์คาถาณหน้าทองจะช่วยเสริมเสน่ห์ดียิ่งขึ้นค่ะ ต่อไปราศีพิจิก หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 15 ธันวาคมสำหรับเรื่องการเงินของชาวราศีพิจิกในเดือนนี้ มองว่าอาจจะมีทั้งเรื่องที่ดีและเรื่องที่ไม่ดีนะคะ บางคนอาจจะมีโอกาสได้เริ่มต้นอะไรใหม่ ๆ ในเรื่องของเงิน อาจจะเป็นการลงทุนทำอะไรใหม่ ๆ หรือมีช่องทางการทำเงินใหม่ ๆ เข้ามานะคะ ในเดือนนี้อาจจะต้องระวังว่าจะมีค่าใช้จ่ายบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกเครียดเข้ามา หรือมีภาระบางอย่างที่มันสะสมมานาน จนเราเริ่มกดดัน อาจจะเป็นเรื่องของหนี้สิน การหมุนเงินไม่ทัน การชักหน้าไม่ถึงหลังเข้ามือซ้ายออกมือขวาทำให้เรารู้สึกไม่มั่นคงกับสถานะทางการเงินในอนาคตของเราค่ะ ต้องระวังในเรื่องของการใช้จ่ายตามอารมณ์ให้มาก หรืออาจจะเสียเงินเพราะความใจร้อนวู่วามค่ะ แต่หากเรามีการบริหารจัดการดีๆ มีการจัดลำดับความสำคัญในการใช้จ่าย ก็มองว่าเราจะผ่านพ้นสภาวะนี้ไปได้อย่างสบายค่ะ เคล็ดลับเสริมดวงของชาวราศีพิจิกในเดือนนี้ แนะนำให้บริจาคของเล่นแก่เด็กยากไร้จะช่วยเสริมดวงในช่วงนี้ อาจจะทำบุญให้พระสงฆ์อาพาธจะช่วยให้เคราะห์บรรเทาเบาบางลงได้ หรือขอพรพระพิฆเนศแล้วจะเกิดแต่สิ่งดีๆค่ะ มาถึงราศีธนูหรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาคม ถึงวันที่ 15 มกราคม เรื่องการเงินของชาวราศีธนูในเดือนนี้ คุณอาจจะต้องใช้ความระมัดระวัง และมีการวางแผนการใช้จ่ายอย่างรอบคอบมากหน่อยนะคะ ในบางคนอาจจะมีความกดดันกับภาระทางการเงิน ทั้งจากค่าใช้จ่ายเดิมที่สะสม และค่าใช้จ่ายใหม่ๆที่เข้ามาพร้อมกัน ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องของโชคลาภหรือมีรายได้พิเศษเข้ามาบ้าง แต่สิ่งนี้ก็อาจจะไม่ใช่สิ่งที่มั่นคงเสมอไป และอาจจะเป็นจำนวนเงินเพียงเล็กน้อยเท่านั้น อาจจะได้ไม่คุ้มกับที่เสียไป คุณอาจจะต้องมีสติในการใช้จ่ายมากขึ้นในเดือนนี้ อาจจะต้องระวังว่าจะเสียเงินเพราะความใจร้อนวู่วาม การใช้จ่ายตามใจตัวเอง ในบางคนอาจจะถึงเวลาที่เราอาจจะต้องกลับมาปรับพฤติกรรมการใช้เงินอย่างจริงจังเพื่อความมั่นคงทางการเงินในระยะยาวค่ะ เคล็ดลับเสริมดวงของชาวราศีธนูในเดือนนี้ ให้ระวังผู้หญิงผมสีน้ำตาลแดงจะนำพาปัญหามาให้ เสียงจากธรรมชาติจะช่วยบำบัดความเครียดได้ แนะนำให้ทำบุญกับพระสงฆ์อาพาธจะช่วยให้เคราะห์บรรเทาเบาบางลงได้ค่ะ
ต่อไปราศีมังกรหรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 มกราคมถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ การเงินของชาวราศีมังกรในเดือนกรกฎาคมนี้อาจจะต้องมีความรอบคอบและวางแผนทางการเงินให้รัดกุมมากขึ้น ในบางคนอาจจะต้องประหยัดมากขึ้นค่ะ หรืออาจจะมีความละเอียดรอบคอบคิดไตร่ตรองก่อนที่จะใช้จ่ายเงินออกไป ในบางคนอาจจะมีภาระผูกพันบางอย่างที่ต้องรับผิดชอบ อาจจะเป็นการใช้จ่ายเพื่อครอบครัว ซึ่งเป็นค่าใช้จ่ายที่จำเป็นและไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ค่าใช้จ่ายตรงนี้อาจจะทำให้เรารู้สึกอึดอัดบ้างในช่วงเดือนนี้ แต่ยังสามารถผ่านไปได้ค่ะ หากมีการวางแผนการใช้จ่ายดีๆนะคะ ส่วนในบางคนอาจจะมีโอกาสได้รับความช่วยเหลือจากคนรอบข้างในเรื่องของเงิน คือต้องระวังเรื่องของการใช้จ่ายการวางแผนทางการเงินที่อาจผิดพลาด เข้าของมีค่าอาจสูญหายหรือเสียหาย บางคนอาจจะมีเรื่องเข้ามาให้รู้สึกผิดหวังเสียใจเกี่ยวกับรายรับทางการเงิน เคล็ดลับเสริมดวงของชาวราศีมังกรโชคลาภอาจจะมาในรูปแบบของทะเบียนรถพนักงานขนส่งแนะนำใส่เสื้อโทนสีเหลืองสีครีมจะช่วยให้มีคนช่วยเหลืออุปถัมภ์และการใช้ร่มสีส้มจะช่วยกันอุปสรรคให้คุณค่ะ ต่อไปกับราศีกุมหรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 13 มีนาคม การเงินของชาวราศีกุมในเดือนกรกฎาคมนี้อาจจะมีความเหนื่อยหน่อยนะคะ บางคนอาจจะมีภาระค่าใช้จ่ายให้ต้องรับผิดชอบค่อนข้างมากทีเดียว ซึ่งมันสวนทางกับรายรับของคุณ หรือรายรับที่ได้มามันไม่เพียงพอต่อค่าใช้จ่าย จนอาจจะทำให้คุณรู้สึกท้อหรือเหนื่อยใจในเรื่องการเงินย้ำว่าอาจจะต้องระวังในเรื่องของการใช้จ่ายให้มากหน่อยในเดือนนี้นะคะ บางคนรู้ว่ามีภาระค่าใช้จ่ายที่ต้องจ่ายเยอะ แต่มีเงินอยู่น้อยก็ยังไม่ประมาณในตัวเอง แต่บางคนออกแนวเสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ ใช้จ่ายตามใจตัวเอง และไม่วางแผนการใช้จ่ายให้ดี จนอาจจะต้องไปกู้หนี้ยืมสินหรือเป็นหนี้บัตรเครดิตโดยไม่จำเป็นค่ะ ในเดือนนี้หากคุณมีการประหยัดและฉลาดใช้มากขึ้น มีการวางแผนการเงินที่รัดกุมก็จะสามารถผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ เคล็ดลับเสริมดวงของชาวราศีกุมในเดือนนี้ รถที่มีสีแดงจะให้โชคค่ะ ถ้าหากช่วงนี้มีเรื่องไม่สบายใจให้ลองปรึกษากับคนที่ใส่แว่น เขาอาจจะช่วยหาทางออกให้คุณได้นะคะ และอีกหนึ่งราศีค่ะก็คือราศีมีนหรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 14 มีนาคมถึงวันที่ 12 เมษายน การเงินของชาวราศีมีนในเดือนกรกฎาคมนี้ มีแนวโน้มไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ อาจจะมีโอกาสใหม่ๆทางด้านการเงิน จะมีการลงทุนหรือโปรเจกต์ที่ให้ผลตอบแทนกับคุณในระยะยาวเข้ามาให้คุณได้พิจารณา แต่ทั้งนี้เราอาจจะต้องมีความรอบคอบและพิจารณาอย่างถี่ถ้วนค่ะ ในบางคนอาจจะมีการเริ่มต้นทำอะไรบางอย่างที่ทำให้สถานะทางการเงินของคุณมีความมั่นคงมากขึ้น อาจจะมองเห็นช่องทางใหม่ๆ ในการต่อยอดเงินที่มีอยู่ ในช่วงนี้อาจจะต้องระวังว่าจะมีค่าใช้จ่ายเข้ามาแบบไม่คาดคิด หรืออาจจะต้องใช้จ่ายไปกับเรื่องที่จำเป็นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เช่น ใช้จ่ายไปกับคนในครอบครัว อาจจะมีคนยื่นมือเข้ามาให้ความช่วยเหลือในเรื่องของเงินบ้าง แต่มองว่ามันอาจจะไม่ใช่อะไรที่จับต้องได้ อาจจะมาในรูปแบบของการให้คำปรึกษามากกว่าค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับดวงการเงินของทั้ง 12 ราศี ฟังแล้วแค่นำไปปรับวางแผนการเงินให้ดีใช้ชีวิตแบบไม่ประมาทเราก็จะไม่ลำบากค่ะ